โอ้โห จัดไป มาสีชมพูลงมา ไม่ลงนะ โอ้โห ได้มาหกร้อย หกพันห้าร้อยกว่าบาทนะคะอ่ะโอเค ก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุน สามพัน นะคะ ได้กำไร สามพันหกร้อยแปดสิบห้า บาท
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย เอส จี Slot นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า Sugar Bonanza นั่นเองนะคะอ่ะเออ เห็นเขารีวิวกันอีกแล้วนะคะ ว่าหุ้ยวันนี้แตกนะคะอ่ะเราลองมาเล่นกันดูนะ วันนี้ทุน สามพัน บาทนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะคะ มาก่อนอื่นเลยนะ เรามาดู bet อ่ะไป ยี่สิบ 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 ซื้อเท่าไหร่ ยี่สิบ ซื้อฟรีสปินอยู่ที่เท่าไหร่อ๋ออีบ้าเอ้ย ยังไงฮึบปึ๊บ ซื้อฟรีสปินที่เท่าไหร่เนี่ย อะไร คูณหนึ่งร้อยเหรอ เดิมพันคูณหนึ่งร้อยคือ โอ้ไม่รู้อะโอเค มา มาเดี๋ยวเราก็มาซื้อกันเลยดีกว่า หรือว่าจะหมุนธรรมดากันไปก่อนนะคะอ่ะโอเค ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ ไป กดธรรมดาไปก่อนเลย สิบหกบาทเองเหรอ อืม อืม จัดไป มาเพิ่ม bet ยี่สิบ ยี่สิบก็ซื้อประมาณอยู่ที่ สองพันเนาะ ไป ไปดูกันนะท่านผู้ชม ชึบ มาดูกันนะคะว่าจะรอดหรือจะล่วงนะคะ อ่า สิบหมุนฟรีตรงนี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะลองเล่นก็เข้ามาสอบถามกันได้นะจ๊ะ เรายินดีบริการนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เฮ้ย มา เรามาดูกัน อืม สองพันเลยนะท่านผู้ชม ชึบ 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 อือหือ สี่สิบ อือหือ จัดไป สี่สิบแปด ฮึบ โอ้โห บิ๊กชนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด บาทครับ โอ้โห เอาเรื่อง จัดไป โอ้โห สี่สิบบาทเอง ไหลต่อไปดิ ตัวแพงๆมาหน่อย อื้อหือ ร้อยห้าบาท ตัวคูณไปไหน ฮึบ อื้อหือ นึกว่าจะไหลต่อ ยังไงสีส้มลงมา หืม ไอ้บ้าเอ๋ย ไหลต่อไหม โอ้โห อะไรเนี่ย ฮึบ จบ โอ้โห ตัวคูณดู สามห้ากับสิบห้า ไอ้บ้าเอ้ย ขาดทุนนะรอบนี้ ไม่เป็นไร อ่ะ หมุนธรรมดาไปสักรอบสองรอบก่อน เฮ้ย เอ้า งง อืม เข้าฟรีเกมเฉย อะไรครับเนี่ย โอ้โห ยังไม่ทันอะไรเลย แม่ จบฟรีเกมปุ๊บ หมุนปั๊บ เข้าฟรีเกมเฉยเลยท่านผู้ชม สิบ หมุนฟรีไปดูกันนะคะ ว่าระหว่างซื้อกับไม่ซื้อนะคะ อันไหนจะได้โยกกันนะท่านผู้ชม อ่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ จุ๊บ อุ้ย เอ้า งง อืม มาอีกแล้ว เฮ้ย อะไรครับเนี่ย บวกอีกห้าหมุนฟรีอะครับ นอนๆ มา มาดูกัน อือหือจัดไป โอ้โห คูณสิบ มา ร้อยสิบเจ็ดบาท เฮ้ย โอ้โห ดูดิ ดูตัวคูณมันมาดิ ไหลต่อไหม มาดูกัน โอ้โห มันไม่ไหลให้อ่ะ ดูดิ มา ห้าสิบ ไหลไหม ไม่ไหล ได้มาสองร้อยเอง ไอ้บ้า มาลงมาเถอะ โอ้โห หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบอะครับท่านผู้ชม โคตรปัง โคตรอลังบอกเลย ถ้าไหลต่อนี่แล้วแบบมีตัวคูณมานะคะ บอกเลยนะท่านผู้ชม โคตรปังอะครับ โอ้โห โอ้โห เหลืออีกรอบสุดท้าย ยังไงเนี่ย จะจบแค่นี้เองเหรอ เฮ้ย โอ้โห ดูตัวคูณดิ ไอ้บ้าเอ้ย ได้มา สองพันสามสิบห้า บาท เอ้ย ทุน สามพัน นะ ได้มาแค่พันกว่าบาทเองไง เออ อะไรเนี่ย ยังไม่คุ้มเลย อืม เมื่อกี้นี้นะคะ ปั่นทีเดียวเอง โหย เข้าเฉยนะคะ จากการจบฟรีเกมนะท่านผู้ชม ชึบ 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 อื้อหือ สวย ใส่ต่อไปดี อะไรวะ ชึบ ยังไง เงียบเลย เออ เงียบไปเลยนะท่านผู้ชม ดู อะไรครับเนี่ย อืม แต่อย่าลืมนะคะ ถ้าใครมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำด้วยนะจ๊ะ ไม่แนะนำให้รับชมหรือทำตามเนาะ อุ๊ย สีเขียวมา อื้อหือ หกสิบเอ็ด นะ บอกเลยนะคะ ว่าถ้าอยู่ในระหว่างฟรีเกมนะคะ หกสิบเอ็ด แล้วคูณนะ โอ้โห แม่งสุดยอด ร้อยหกสิบ อื้อหือ แจ๋ว จัดไป มา ซื้อเลยท่านผู้ชมนะคะ เออ คูณหนึ่งร้อยนะคะ เท่ากับ สองพัน ไป ไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชม เออ ได้กำไรอยู่พันกว่าบาทเองนะ เราก็เอามาซื้อแล้วนะคะ ไหลไหม ไหลไหม อื้อหือ มันไม่ไหลอะ ถ้าไหลแล้วแบบตัวคูณมานะคะ ก็โอเคอยู่นะ สีส้มต้องลงมาดิ ยัง คูณสามสิบห้า โอ้โห หกร้อยแปดสิบ แม่งเท่าไหร่นะเนี่ย คูณหนักๆขนาดเนี้ย มีแตกหมื่นนะครับท่านผู้ชม อื้อหือ ดูดิ ยังไม่ทันอะไรเหลือแค่รอบเดียวเองนะ หมุนฟรี เรียบร้อย โอ้โห ขาดทุนนะคะ ซื้อไป สองพัน น่ะ โอ้โห ซื้อกี่รอบนะคะ ถึงจะได้กำไรนะท่านผู้ชม เออ งงเหมือนกัน เอ้ย จึ๊บ จึ๊บ โอ้โห สี่สิบ จัดไป มา ซื้ออีกสักรอบหนึ่ง ไป สองพันสองรอบแล้วนะ สามรอบแล้วดิ เออ ยังไม่รู้หารู้เหวอะไรเลยท่านผู้ชม ไป ไปดูกันนะ จะเป็นยังไงนะ อืม ตัวคูณหายไปไหนหมด ฮึบจึ๊บ โอ้โห คูณมาแล้วสิบห้านะ สามร้อยยี่สิบสองบาท อือหือ เอ้า มาสิ scatter มาเฉยนะ เออ ฟรีในฟรีไปดิครับ บวกแค่ห้าเอง โอ้โห มากกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้ ชึบ ไหลต่อไหม อือหือ มันไม่ไหลนะ หัว โอ้โห บิ๊กชนะ ห้าร้อย ท่านผู้ชม ตัวคูณเสือกไม่มา โอ้โห ถ้าตัวคูณมานะ อื้อหือ มึงเอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงนะท่านผู้ชม ถ้าตัวคูณมานี่บอกโคตรปังเลยนะ โอ้โห ใจหายหมดเลย ถ้าตัวคูณมาสักคูณสามสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอ้โห ไม่อยากจะพูด ฮึบ สีฟ้าลงมา แจ๋ว ยังไง ไหลต่อหรือเปล่า เฮ้ย เอาเรื่องอะครับ นอนนอนสองร้อย เออ มันต้องแบบนี้สิ คูณสี่ โอ้โห แค่เนี้ย หกร้อยห้าสิบบาท ไอ้บ้า เออ เอ้า มาอีกแล้ว <sighs> ฟรีในฟรีกี่รอบแล้ว สองรอบเข้าไปแล้วนะคะ โอ้โห บวกเข้าไป เออ มา ขอหนักๆหน่อยครับท่านผู้ชม ขอแบบหนักๆหน่อยอะ แล้วมีตัวคูณมาอะไรอย่างเงี้ย อืม เห็นรีวิวว่าแตกหนักแตกจังเลยนะคะ สองร้อยแปดสิบห้าบาท เออ ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะ ว่ามันจะแตกขนาดไหนนะคะ ยี่สิบ จัดไปสีม่วงไหลต่อไปดี สีฟ้าลงมาหรือเปล่า โอ้โห คูณยี่สิบห้า หกร้อยบาทอะครับ จัดไปยังไง โอ้โห นึกว่าจะไหลคูณยี่สิบ ดูดิ มีแต่คูณหนักๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม แต่ตอนที่แบบว่านะ แบบว่าแบบ โอ้โห สามพันสองร้อยยี่สิบหกบาท ได้กำไรมาอยู่พันกว่าบาท เออ ยังไง ก็ยังได้กำไรอยู่พันเดียวนะคะ ทุนสามพัน โอ้โห ไม่คุ้มเลยนะท่านผู้ชม ที่จะต้องมานั่งปั่นแบบนี้แล้ว ได้แค่พันกว่าบาทนะ เมื่อยตูด เออ เมื่อยตูด ไป ไปซื้ออีกนะ เออ ตอนนี้เราก็พักฟักทุนไปอยู่ที่แปดร้อยกว่าบาท เออ เจ็ดร้อยกว่าบาทนะ เพื่อไปซื้อฟีเจอร์นะ ได้กำไรพันกว่าบาทไม่เอา ไปต่อไม่รอแล้วจ้า ดาวลงมาสิ สวย ลงมา อืม ยี่สิบห้าบาท ไอ้บ้าเอ้ย อึ๊บ ห้าสิบ ไหลไหม คูณสามสิบ โอ้โห หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาท เฮ้ย ดูตัวคูณไอ้บ้า แม่งเขา โอ้โห ยัง ยังไม่ได้ทุนคืนเลยครับท่านผู้ชม เอาทุนคืนก่อน ไหลไหม ไหลไหม โอ้โห ไม่ไหล โอ้โห ก็ขาดทุนเหมือนเดิมนะคะ ขาดทุนอยู่ที่ร้อยกว่าบาท ร้อยเก้าห้าป่ะ อืม เล่นยังไงให้ได้กำไรครับ อึ๊บ โอ้โห ขาด scatter ตัวเดียว อืม ยังไง ยังไง โอ้ย ซื้อไป นะ โอเค สำหรับใครนะคะ ที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ ถ้ารอบนี้ไม่ได้นะ จะพอแล้วนะแม่ อือหือ สองร้อยนะ เออ ยังไง อย่างเงียบแบบนี้ดิ โอ้โห ตัวคุณไม่มา อืม ตัวคูณหายไปไหนวะ โอ้ ปวดขมับนะท่านผู้ชม โอ้โห แบบว่าที่บอกว่าแบบ มันเข้ามาแบบร้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่เสือกตัวคูณไม่มา โอ้โห แบบนี้ก็ไม่เอาเนาะ อืม เหนื่อยใจ สำหรับใครนะที่ได้กำไรแล้วนะคะ ก็ควรเลิกนะท่านผู้ชม ไม่ต้องโลภมากนะ โลภมากมันจะลาภหายนะ ไป ไปต่อเลย ซื้อหมดเลยนะครับ อืม รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ หมดก็หมดนะท่านผู้ชม มาดูกัน มาลุ้นกันนะคะ โอ้โห มาดี scatter เข้าอีกแล้ว บวกเข้าไปอีกห้าหมุนฟรี ยังไง อืม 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 แน่จริงเข้าอีกที scatter สวย จัดไป สีเขียวลงมา โอ้โห ก็มาดิค่ะห้าร้อยท่านผู้ชม แจ๋ว ไหลไปต่อสิครับ สีชมพู สีฟ้า โอ้โห โอ้โห คูณสิบ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบเก้าบาท ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห แม่งเอาเรื่องอะ เอาเรื่องอะ บอกเลย เอาเรื่องอะ อืม โอ้โห จัดไป ตัวคูณต้องลงมาแล้วแหละจังหวะเนี้ย อืม อย่างน้อยก็ได้ตัวคูณหน่อยแล้ววะ มามามา ฮึบคูณสิบห้าร้อยสี่สิบจัดไปฮึบจุ๊บโอ้โหห้าสิบไหลต่อเปล่าคูณสิบสี่ร้อยห้าสิบโอ้โหปาไปหกพันแล้วครับท่านผู้ชม บ้าเจ้า โอ้โห จัดไป มาสีชมพูลงมา ไม่ลงนะ โอ้โหได้มาหกร้อย หกพันห้าร้อยกว่าบาทนะคะอ่ะโอเคก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุน สามพัน นะคะได้กำไร สามพันหกร้อยแปดสิบห้า บาทโอเคเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ได้กำไรมาแล้วนะคะเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เขาด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา พิญชนิดาปอยติชดา คิดโหวัง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วง มีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วก็ไม่แล